จุดชนวนสงครามราคาครั้งใหม่ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี จีน กลางปี สองพันยี่สิบห้า ประทุขึ้นอีกครั้ง เปิดฉากโดย byd ที่ไม่สนการกำกับดูแลของรัฐบาลจีน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางเรานะครับก็แอบงงๆกันเล็กน้อย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวจากงาน China อี วี หนึ่งร้อย ที่เป็นเวทีประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ว่ากรณีที่มีการลดราคาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน หากมากเกินไปหรือไม่สมเหตุสมผล ซึ่งบริษัทใดก็ตามที่ร่วมมีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจะได้รับผลกระทบจากการกระทำนี้ รวมถึงมีการกำหนดบทลงโทษสำหรับการโจมตีแบรนด์อื่นโดยให้ข้อมูลเท็จหรือชักนำทำให้เกิดความเข้าใจผิดและโฆษณาใส่ร้ายป้ายสีแบรนด์คู่แข่ง โดยเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์จากคณะกรรมการปฏิรูปและการพัฒนาแห่งชาติจีนหรือ เอ็น ดี อาร์ ซี โดยงานนี้นะครับยังผ่านไปไม่ถึง หกสิบ วัน ล่าสุดสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้ออกมารายงานว่ารถยนต์จีนได้มีการจุดชนวนสงครามราคาครั้งใหม่จาก byd ที่มีการประกาศลดราคารถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดถึง ยี่สิบสอง รุ่น ราคาที่ลดลงมากสุดนะครับมีการปรับลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อย่าง byd Seagull นะครับที่เพิ่งเปิดตัวในยุโรปสำหรับประเทศจีนก็มีการหั่นราคาโดยราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวน หรือราวๆ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งปรับลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และซีดานอย่าง byd Seal นะครับมีการปรับลดราคาสูงสุดถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือปรับลดราคาถึง ห้าแสนสามหมื่น หยวน เหลือราคาเพียง หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย หยวนเท่านั้น ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว สี่แสนหกหมื่น บาทบวกลบ การเปิดฉากสงครามราคาของ byd กลางปีนี้นะครับ ส่งผลให้หุ้นของรถยนต์ไฟฟ้า byd ร่วงลงถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หุ้นของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี แบรนด์อื่นของจีน ไม่ว่าจะเป็น Li Auto Great Wall Motor Geely Automobile Holding ราคาหุ้นต่างก็ร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันที่ดุเดือดในวงการรถยนต์พลังงานใหม่ของจีน สำหรับช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับทาง byd ยังได้พยายามระบายสต็อกรถยนต์รุ่นเก่า โดยเฉพาะรุ่นที่ยังไม่มีฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบใหม่ หรือเทคโนโลยี God Eye ที่มีการประกาศในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม้ทาง byd นะครับจะประกาศว่าจะเพิ่มฟีเจอร์นี้ให้กับรถยนต์รุ่นต่างๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ก็สร้างผลกระทบให้กับดีลเลอร์ที่ทำธุรกิจกับ byd นอกจากนี้นะครับยังมีการวิเคราะห์ว่าการเปิดฉากสงครามราคาของ byd ครั้งนี้นะครับสะท้อนถึงแรงกดดันมหาศาลที่ byd ต้องเผชิญเพราะก่อนหน้านี้บริษัทเพิ่งรายงานอัตราการเติบโต ของยอดส่งมอบรถยนต์ที่ช้าที่สุดในรอบกว่า สี่ ปี แม้ยอดขายในเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี และนอกจากนี้นะครับ แบรนด์จีนอันดับ สอง อย่าง Geely Automobile Holding ยังสามารถทำยอดขายและส่งมอบรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กอย่าง Geely Xingyuan หรือ Geely Galaxy Star Wish ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ของ Geely ก็ขึ้นแท่นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนได้สำเร็จแซงหน้า byd Seagull ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ายอดนิยมของ byd เช่นเดียวกัน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับยังเป็นปีทองของ byd อยู่หรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ราคาหุ้นของ byd นะครับได้ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์และยังสามารถสร้างยอดขายรายเดือนได้ดีที่สุดในจีนเป็นประวัติการณ์อีกทั้งยังแซงหน้าเทสลาในยุโรปได้เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หรือจะเป็นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ byd ยังได้รับความสำเร็จในการระดมทุนกว่า สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือราวๆ สองแสน ล้านบาทจากการเสนอขายหุ้น และในด้านของเทคโนโลยีนะครับ byd ยังมีการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่รัวๆ พร้อมสมรรถนะที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี byd อี สาม หรือ byd E ซานฟาง เทคโนโลยี byd อี สี่ หรือ byd อี สี่ ฟาง และแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า byd Super E Platform ที่รองรับการชาร์จเร็วระดับเมกะวัตต์ ชาร์จ ห้า นาทีวิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และระบบอัจฉริยะ God Eye Level ต่างๆ นะครับ ที่มีทั้ง God Eye A God Eye B และ God Eye C ที่พัฒนาร่วมกับ D-Link ส่วน byd สำหรับประเทศไทยนะครับ หลังจากนี้ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ สอง รุ่น ซึ่งตอนนี้ก็มีภาพหลุดการวิ่งทดสอบและการโชว์ตัวในบ้านเรากันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น byd Atto ทู หรือ byd หยวนอัพ ซึ่งก็ถือว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและอาจจะมาไทยแบบซุ่มเงียบ โดยช่วงเปิดตัวในจีนนะครับ ก็มีการโชว์ตัวตามโชว์รูมก่อนที่จะมีการเปิดตัว อีกทั้งในตลาดต่างประเทศ ทาง byd ก็ได้เตรียมนำ byd Atto ทู เปิดตัวในอังกฤษและยุโรป โดยอยู่ในตำแหน่งระหว่าง byd Dolphin และ byd Atto ทรี โดยแพลตฟอร์มโครงสร้างของ byd Atto ทู หรือ byd หยวนอัพนะครับ ยังคงเป็น byd E Platform สามจุดศูนย์ และใช้โครงสร้างแบบ Cell to Body หรือ ซี ที บี โดยจะประสานแบตเตอรี่เข้ากับแชสซีของตัวรถ ส่วนความน่าสนใจอื่นๆของ byd Atto ทู นะครับ ก็จะมาในรูปลักษณ์ของสไตล์ Dynasty โดยการออกแบบหน้าตานะครับ จะแตกต่างกับทางฝั่งของ Ocean Series ยังคงเป็นการดีไซน์หน้าแบบ Dragon Face ไม่ว่าจะเป็นตัวของชุดไฟหน้า ชุดไฟท้าย กันชนหน้าและกันชนท้าย ซึ่งทาง byd หยวนอัพ หรือ byd Atto ทู นะครับ ยังเสริมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาที่ปัดน้ำฝนหลัง รวมถึงฝั่งท้ายนะครับ ก็ยังมีการติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมครีบฉลาม โดยมิติตัวถังนะครับ ก็จะมีขนาดความยาว สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็เป็นการออกแบบสไตล์มินิมอล โดยส่วนของคนขับนะครับจะมีจอควบคุมพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัด จอมาตรวัดขนาด แปดจุดแปด นิ้ว จอกลางนะครับก็ยังให้มาแบบหมุนได้ตามสไตล์ของ byd โดยจอกลางนะครับจะมีขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็จะมีแท่นชาร์จ wireless มาให้ และหัวเกียร์ลายคริสตัลที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถจุได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง ส่วนขุมพลังและสมรรถนะของ byd หยวนอัพ หรือ byd Atto ทู นะครับ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าให้เลือก สอง ขนาด โดยมีตั้งแต่ เก้าสิบห้า แรงม้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง ขนาดเช่นเดียวกัน โดยมีความจุตั้งแต่ สามสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ไปจนถึง สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งได้ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี การมาของรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีภาพหลุดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้วิ่งทดสอบในประเทศไทยนั่นก็คือ byd Seagull ซึ่ง byd Seagull นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุดจากค่าย byd ที่เพิ่งมีข่าวว่ามีการเปิดตัวในยุโรปไม่นานนี้เองนะครับ โดยสเปคยุโรปมีความแตกต่างจากสเปคจีนพอสมควร ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ จะนำสเปคไหนมาจำหน่าย และถึงแม้ byd Seagull จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุดของ byd แต่ก็ยังมีการอัปเกรดระบบขับขี่อัจฉริยะ God Eye เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะครับ ส่วนรูปโฉมของ byd Seagull นะครับ ยังคงรูปโฉมเดิมที่เป็นหน้าแลมโบน้อย แต่สเปคยุโรปนะครับมีการปรับเปลี่ยนมิติตัวถังให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โดยมีขนาดความยาว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าสเปคจีนนะครับที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขนี้นะครับ ก็ถือว่ายาวกว่าถึง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่า ห้า มิลลิเมตร และสูงกว่าถึง สี่สิบ มิลลิเมตร เลยทีเดียว แต่ระยะฐานล้อยังคงอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร เท่ากันนะครับ และยังคงสร้างบนแพลตฟอร์ม byd e-Platform สามจุดศูนย์ เช่นเดียวกัน ส่วนสเปคภายในนะครับสำหรับสเปคยุโรปทางฝั่งคนขับนะครับก็จะให้จอควบคุมและพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ส่วนจอกลางนะครับจะให้มาที่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มปรับเกียร์และปุ่มควบคุมต่างๆ ช่องแอร์ Wireless Charger และช่องเสียบสาย ยู เอส บี ซึ่งในส่วนของคอนโซลกลางนะครับยังคงมีที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของส่วนขุมพลังสเปคยุโรปนะครับจะมีอยู่ สาม รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง หกสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ แปดสิบเจ็ด แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งไกล สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ BYD Seagull Spec จีนนะครับ ก็มีแรงม้าสูงกว่าถึง สิบสามจุดสี่ แรงม้านะครับ หรือราวๆ สิบ กิโลวัตต์ ส่วนรุ่นกลางนะครับ หรือว่ารุ่น Boost ก็จะให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาที่ หกสิบห้า กิโลวัตต์ เช่นเดียวกัน จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สี่สิบสามจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ รองรับการวิ่งไกลที่ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนรุ่นท็อปนะครับ ให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สี่สิบสามจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งที่ระยะ สามร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จ เอ ซี ที่ หกจุดหก ถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ส่วน ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบสอง นาที โดยจะให้กำลังไฟที่ สี่สิบ ถึง หกสิบห้า กิโลวัตต์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND